ขอเจริญพร พระอาจารย์ชื่อพระอานนท์ อานันโท เรียนคณะพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ลำพูน วันนี้ก็มีความปลื้มปิติยินดีที่ได้รับทุนพระราชทานเล่าเรียนหลวง โดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เป็นผู้อุปถัมภ์ในโครงการนี้ ก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับ และมีความปิติยินดีต่อตัวพระอาจารย์เอง หรือตัวอาตมาเองนั้น ให้มีกำลังใจและเล่าเรียนจนถึงระดับสูงขึ้นไป โดยนั้นขอถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความปิติที่ดีขึ้น มีความเจริญในพระพุทธศาสนาขึ้นยิ่งขึ้นไป ขอเจริญพร